สวัสดีครับเพื่อนๆพบกับผมเช่นเคยกับช่องเกษตรไทภูครับผม วันนี้นะครับเราอยู่กันที่สวนยางพาราของผมเองนะครับตรงนี้ก็เป็นกระท่อม หรือเถียงนานั่นเองนะครับวันนี้ พาเพื่อน รับมาทำนะครับ เขาเรียกว่าอะไร ปุ๋ยหมัก ชีวภาพสูตรครูเชเอมนะครับ พอดีไปเจอ คลิปหนึ่งนะครับอยู่ในช่อง YouTube นะครับ เป็น นะครับผลงานของครูชะเอม นะครับที่ทำน้ำหมักชีวภาพใช้กับสวนยางพาราแล้ว ได้น้ำยาง ค่อนข้างเยอะครับปริมาณมาก นะครับเพราะฉะนั้นวันนี้ ผมจึงพาเพื่อนนะครับที่สนใจในเรื่องของ ปุ๋ย ชีวภาพใช้กับยางพารานะครับพาเพื่อนมาทำนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ในเรื่องของ วัสดุวัตถุดิบนะครับ ที่เราต้องมีนะครับ อย่างแรกนะครับ เป็น EM นะครับ EM เป็น EM ของดร.อิงะนะครับ นี่ต้องเป็น EM อย่างนี้นะครับเพื่อนๆครับ1ลิตรนะครับ1ลิตรนี่ราคา90 บาทนะครับ1ลิตร สิ่งที่ต้องมีนะครับ EM 1 ลิตร นะครับ สิ่งต่อมา วัตถุดิบชิ้นต่อไปก็คือ ปุ๋ยนะครับเคมีเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับเป็นปุ๋ยเกล็ด นะครับ สูตรที่ใช้ก็จะเป็น25 55นะครับ ใช้สูตรนี้นะครับเพื่อนๆเป็นปุ๋ยเกล็ดนะครับ ใช้ด้วยกัน3ถุงนะครับ3ถุง นะครับใช้3ถุง นะครับปุ๋ยเกล็ด25 55ไม่ว่าจะเป็นยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับทุ่งเศรษฐีหรือว่ายี่ห้อต่างๆ ยี่ห้ออะไรก็ได้นะครับเพื่อนๆ แต่ให้เน้นเป็นสูตร25 55นะครับ เป็นปุ๋ยเกล็ด ละลายน้ำดีนะครับ วัตถุดิบ อย่างที่3ก็คือเกลือแกงของเรานี่แหละนะครับ เกลือแกงนะครับ3กิโลนะครับ ใส่ไปเลยอย่าเกิน3กิโลนะครับ นี่นะครับเกลือแกง3กิโล วัตถุดิบอย่างที่ 4 ก็คือนี่นะครับไม่ใช่ถังสีนะครับเป็น กากน้ำตาลนะครับเพื่อนๆกากน้ำตาลผมชั่งมาแล้วนะครับ3กิโลนะครับ ใช้3กิโลนะครับกากน้ำตาลนะครับ อันนี้ผมชั่งมาเรียบร้อยนะครับกากน้ำตาล3กิโลครับ ที่ขาดไม่ได้นะครับที่ขาดไม่ได้ เห็นเขาว่าเป็นพระเอกของงานก็คือ Nature Care นะครับเพื่อนๆ Nature Care อาหารเสริมพืชชีวภาพนะครับ ถุงนี้ผมซื้อมาจากร้านอุปกรณ์ การเกษตรนะครับ ราคา200กว่าบาทนะครับ200กว่าบาท Nature Care นะครับ200กว่าบาทนะครับหาซื้อได้ตามร้านขายพวก ปุ๋ย อาหารพืชอาหารสัตว์นะครับ ร้านขายยาเคมีภัณฑ์นะครับเกี่ยวกับปุ๋ย เกี่ยวกับพืชเกี่ยวกับ อาหารสัตว์นะครับมีนะครับมีขายนะครับ Nature Care นะครับ นี่คือพระเอกของงานนะครับ แล้วที่ขาดไม่ได้ก็คือถังนะครับเพื่อนๆถัง200ลิตรนะครับ ถัง200ลิตร แล้วก็เติมน้ำเกือบจะเพิ่งเติมเต็มนะครับใส่ไปเกือบเต็มนะครับ เหลือไว้สัก20ลิตรเดี๋ยว มาผสมนะครับ วัตถุดิบ อุปกรณ์ที่เราต้องมีนะครับก็ประมาณนี้นะครับ ก็เป็นพวกยางรัดนะครับ ยางในรถจักรยานยนต์แล้วก็เป็นผ้า สำหรับ ปิด นะครับจะให้อากาศเข้านะครับ เดี๋ยวเรามาเริ่มกันเลยนะครับ อย่างแรกเราก็ใส่ เอาที่ละลายยากๆนะครับ นี่ ปุ๋ยเกล็ดนะครับ ใส่ไปเลย3ถุง นี่ครับ ใส่ไปเลยนะครับ3ถุงครับ3ถุง ก็ผมก็ไม่รู้นะครับว่าจะใช้ได้ผลไหมนะครับทุกอย่างต้องมีการทดลองนะครับเราลองทำด้วยตัวเราเองครับแล้วมาใช้กับสวนยางพาราของเรานะครับ ไม่ลองไม่รู้ครับผม ต้องทำด้วยตัวเองเลยครับถึงจะ รู้ครับ ไม่มีปุ๋ยชนิดไหนหรือไม่ว่ายาชนิดไหน ที่ใช้เพียงครั้งสองครั้ง แล้วผลผลิตจะงอกงามนะครับ สิ่งของพวกนี้ต้องใช้ต่อเนื่องนะครับเพื่อ บำรุงพืชนะครับให้กับ พืชเขาได้กินนะครับเหมือนกับมนุษย์ของเรานะครับ ตลอด ชีวิต ของเรา เราไม่ได้กินเพียงแค่ครั้งเดียวนะครับเราก็กินตลอดชีวิต เพราะฉะนั้น ในเรื่องของปุ๋ย เราก็ต้องบำรุงดูแลเขานะครับเมื่อเราอยากได้น้ำยางเขา นะครับ สิ่งต่อมาเกลือครับ3 กิโลนะครับใส่ลงไปเลยนะครับ ใส่เกลือเสร็จก็ EM นะครับใส่อย่างไหนก่อนก็ได้นะครับเพื่อนแล้วแต่สะดวกครับผม EM 1 ลิตร กลิ่นคล้ายๆไวน์ครับ EM ใส่ให้หมดครับใช้คุ้มค่าครับ เสียดายนะครับ เขาบอกว่าตัว EM นี้จะเป็นตัวที่นำ แร่ธาตุหรือสารอาหารของเรา ให้เข้าทางผิวหนังหรือทางเปลือก ของพืชได้ง่ายขึ้นนะครับ ต่อมาเป็นกากน้ำตาลครับผม ใส่เลยครับ กากน้ำตาล3 กิโลครับ ตาลจะเหนียวเหนียวนิดนึงครับ จะละลายค่อนข้างยากนะครับ เพราะมีความหนืดความเหนียวครับต้องใช้เวลา ใช้มือเลยแล้วกันครับ เหนียวต้องล้าง น้ำนิดหนึ่งครับ สุดท้ายนะครับพระเอกของเรานะครับ เนเจอร์แคร์ครับผม เนเจอร์แคร์เนเจอร์แคร์ เขาบอกว่าเป็นพระเอกนะครับ นี่นะครับพระเอกของเราเนเจอร์แคร์นะครับ ใส่ลงไปเลยครับผม1 ถุงนะครับ ปริมาณ1 กิโลนะครับ กลิ่นคล้ายๆ ชีส คล้ายๆชีสนะครับ คล้ายๆชีสหมัก ใส่หมดเลยครับ เนเจอร์แคร์นะครับพระเอกของงาน ยังไงก็แล้วแต่นะครับส่วนผสมทุกๆอย่าง ย่อมมีหน้าที่ของตัวของตัวมันเองนะครับไม่มี ตัวไหนสำคัญนะครับ สำคัญทุกตัวนะครับส่วนผสมทุกอย่างสำคัญทุกตัวนะครับ เดี๋ยวเรามากรนให้เข้ากันนะครับ นี่ครับ โดยเฉพาะ กากน้ำตาลนะครับ ละลายค่อนข้างยาก เดี๋ยวขอใช้เวลาคนแป๊บนึงครับเพราะจะนานนิดนึง ครับกว่าจะละลาย นี่นะครับผสมเสร็จแล้วก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ กากที่ ลอยได้เขาจะลอยอยู่ด้านบนนะครับ ครับน้ำหมัก EM สูตรคูเชเอ็มนะครับ เดี๋ยวเราจะปิดฝาไว้นะครับ ปิดฝาแล้วก็ทิ้งไว้นับ15วัน ครบ15วันแล้วนะครับ เปิดเรามาผสมน้ำด้วยอัตราส่วน ที่เหมาะสมนะครับ แล้วก็ไปฉีดนะครับสวนยางของเรานะครับอันนี้คือสวนยางพารานะครับ พวกนี้ใบยังไม่ออกเลยนะครับ ปีที่แล้วนะครับน้ำยางไม่ค่อยไหลนะครับ ปีนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่าจะไหลดี สมคำล่ำลือหรือเปล่านะครับสำหรับ น้ำหมัก EM สูตรคูเชเอ็มนะครับ แกบอกว่าให้ฉีด นะครับยางพาราของเรานะครับ ก่อนเปิดหน้ายางนะครับให้ฉีด3ครั้งอย่างน้อยนะครับ แล้วก็ ในร่องยางให้ใส่ปุ๋ย นี่อะไรปุ๋ยคอกนะครับเป็นปุ๋ยขี้ไก่ดีที่สุดนะครับ ปุ๋ยขี้ไก่แล้วก็เอาน้ำหมักตัวนี้ไปฉีด ราด จะไม่เกิดโรคนะครับเพื่อนๆน้ำหมัก EM นะจะไปจัดการพวก เชื้อ ที่อยู่ในขี้ไก่ ไม่ให้มาทำลาย ต้นยางของเรานะครับ เดี๋ยวมาดูกันว่า จะเป็นยังไงกันบ้างนะครับ เดี๋ยวมาทำต่อให้เสร็จก่อนครับปิดฝาเดี๋ยวมาปิดฝาให้เรียบร้อย เดี๋ยวเรามาปิดฝานะครับไม่ให้อากาศเข้านะครับ ปิด 2-3 ชั้นไปเลยนะครับ แล้วทิ้งไว้15วันนะครับเพื่อน นี่เป็นยางรถมอเตอร์ไซค์ รัดไว้ดึงให้แน่นนะครับ เช็คดูขอบ ด้วยนะครับไม่ให้อากาศเข้านะครับเพื่อน นี่ครับ ผมจะใส่2เส้นเลยนะครับ ป้องกันไว้นะครับ เรียกว่าป้องกัน2ชั้นนะครับ หนาแน่นเลยนะครับอากาศไม่เข้าแน่นอน เสร็จเรียบร้อยนะครับทิ้งไว้15วัน แล้วมาเจอกันว่าน้ำหมัก จะเป็นยังไงแล้วก็มาลองทดลองใช้ นะครับ3ครั้งก่อนกรีดหน้ายางก่อนเปิดหน้ายางฤดูกาลนี้นะครับ ครับ ช่วง ใบยาง กำลัง ออกใบใหม่นี้กำลังดีเลยนะครับเขียนวันที่ไว้นิดนึงครับเดี๋ยวลืม ครับวันนี้วันที่ ครับก็ประมาณนี้นะครับวิธีการทำน้ำหมัก EM สูตรครูชะเอมนะครับไว้ใช้กับสวนยางให้ยางของเรา มีน้ำยางที่มากขึ้นกว่าเดิมนะครับ ไม่ใช่ว่าเพื่อนใช้แค่3ครั้งแล้วจะเห็นผลนะครับ ของพวกนี้มันต้องใช้ไปต่อเนื่องนะครับบำรุงเข้าไปเรื่อยนะครับ นะไม่ใช่ว่าใส่3ครั้งแล้วกรีด นะครับจะให้น้ำยางไหล มีดละ1กิโลเป็นไปไม่ได้นะครับก็ต้องบำรุงเข้าไปเรื่อยนะครับ บำรุงนะครับ ก็ประมาณนี้คลิปนี้ ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะครับขอบคุณเพื่อนที่เข้ามารับชมครับผมสวัสดีครับ แล้วเจอ กันใหม่ กับช่องเกษตรไทภูนะครับอีก15วันมาดูกัน จะเป็นยังไงครับผมขอบคุณครับ